ดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ไหน
อยู่บิ๊กซีเมืองเลยในร้าน MK
อยู่ MK วันนี้เราลองชุด ห้าเก้าเก้า แต่จะต้องเป็นสมาชิกของบัตร MK เท่านั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราจะได้ชุดหมูชุดนี้ เดี๋ยวมาดูว่าของจริงจะใหญ่ไหม ได้บะหมี่หยกกลาง แล้วก็ได้ชุดผัดชุดเล็ก ขนมหวานเราเลือกได้อย่างหนึ่งเนาะ เขาเลือกอะไรไป
หน้าเม
เขาเลือกทับทิมกรอบส่วนน้ำ
เขาอยากได้นี่
ไม่ เขาไม่ให้ตัวเองเลือก
น้ำก็เลยไม่รู้จะกินอะไรก็เลยเลือกอันนี้
เสีย โอ้อยากเลือกทั้งขนมหวานและทั้งน้ำ โดนตัดตอนอย่างเงี้ยเหรอ อืม น่าสงสารแต่เขาไม่ให้ โอเค แล้วก็ถ้าเราบวกตังค์เพิ่มเนาะ เราก็จะเลือกได้ข้างล่างอีกใช่ปะ
หมายถึงว่าบวกร้อยหกเก้าจะเลือกได้สามถาด
กิว เออ มี MK แซลมอน เต้าหู้ปลาสาหร่ายทรงเครื่อง คิสซันไข่ปลา
โดยมีข้อแม้ว่าห้ามซ้ำกัน
ห้ามซ้ำ
ต้องเลือก
ห้ามซ้ำกันด้วย
สามในห้าห้ามเลือกซ้ำซื้อห้ามเลือกซ้ำ
โอเค เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าตอนกดรับสิทธิ์เนี้ยในบัตร MK ของเราซึ่งอยู่ใน Line เนาะทำยังไง เดี๋ยวเราทำให้ดูท้ายคลิปนะจ๊ะ บัตรก็จะมีสามแบบแบบนี้นะ สิบ สิบสอง อันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือจำนวนส่วนลด โปรของเราวันนี้ใช้ได้สี่ตุลาจนถึงสามสิบพฤศจิกา
นะฮะ
เพราะฉะนั้นหลังจากที่คลิปเราโพสต์ไปแล้วก็สั่งได้อยู่ประมาณครึ่งเดือน
สิบห้าวันครับ
โอเค
ห้า
อย่างแรกมาถึงแล้ว อันนี้คือ
บะหมี่หยกกลาง
บะหมี่หยกกลางชิ้นใหญ่อยู่ ของเราปะ น้องเซิร์งมา
อาหารของคุณอยู่ถาดที่หนึ่งรอสักครู่นะคะ พนักงานกำลังมาเสิร์ฟอาหารให้ค่ะ
อนุญาตค่ะ ขอบคุณค่ะ เล็กกว่าที่เรากินปกติปะ
นี่ผมเปิดฝาหม้อให้เลยไหมครับ
ยังไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันอื่นต่อ
ปกติถาดเล็กมันจะเป็นทรงเปลใช่ไหมเปลเล็ก
อืม อันนี้เป็นทรงกลม
น่าจะพอๆกันนะ
พอๆใช่ปะ
ใช่นี่ชิ้นหนึ่ง นี่สองชิ้นวุ้นเส้น น่าจะพอกัน
โอเค น้ำตัวเองมาแล้ว
เออ
อืม น้ำผึ้งมะนาวเลมอนเจลลี่ ชิมให้หน่อยสิ
หลอดกระดาษ
รักโลก อร่อย เปรี้ยว หวาน เขาบอกว่าน้ำเนี่ยไม่ได้เป็นผง เขาฟรีซมา คำถามก็คือเขาอยากรู้มะนาวแท้ไหม หรือมะนาวผง
บอกไม่ได้มันก้ำกึ่ง
อร่อยไหม ถูกปากตัวเองไหม เราเคยย้ำไปแล้วเนาะ อร่อยไม่อร่อย ปากแต่ละคนไม่เหมือนกัน
สำหรับเขามันหวานไป
ผู้ชายสายหวานอย่างตัวเองหวานไป
ใช่มันอาจจะต้องจืดจางละลายละลายหน่อย
โอเค อ่า อันนี้เราสั่งเพิ่มนะจ๊ะ เป็ดกับหมูกรอบของเรามา MK ต้องมีเป็ด ถ้าไม่มีเป็ดมาไม่ถึง MK ใช่ไหม โอเค ตัวต้องไปล้างมือก่อนนะคะ ไปล้างมือค่ะ
ฝากพ่อเปิดให้นะครับ
ยังไม่เป็นไรจ้ะ
อ๋อไว้ก่อนนะครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อเก็บอยู่ตรงนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
กำลังมาเสิร์ฟอาหารให้ค่ะ ผู้สูงอายุ
มีดอกไม้ด้วยนะ
อร่อยให้เต็มที่ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ทาน
ครบแล้วนี่
ก็มีครบทุกหมูใช่ไหมมีหมูนุ่ม
อันนี้อะไร
สามชั้นสไลด์สามชั้นสไลด์
ไปทางไหนต่อ
อ่านี้สันคอ
สันสามชั้น สันคอ
หมูคุโรบุตะ
คุโรบุตะ
อันนี้เนื้อสันสไลด์
เนื้อสันแล้วข้างบนล่ะ
ข้างบนหมูนุ่ม
โอเค ก็โอเคเนาะ ห้าเก้าเก้า กี่ถาด ห้าถาดปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ถาดโดยประมาณ
ถาดหนึ่งได้ประมาณนี้
ก็ประมาณตีไปสี่ห้าถาด
หนึ่งถาดสองถาดสามถาดสี่ถาดห้าถาดประมาณเจ็ดถาดนะประมาณประมาณ
โอเค ในราคาห้าเก้าเก้าก็โอเคอยู่ โอเคไหม
น่าแต่เขาบอกลดได้ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ไปแล้ว กินข้าวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
รอสักครู่นะคะ พนักงานกำลังมา ผู้สูงอายุสนุกกับมื้ออร่อยให้เต็มที่ทานอาหารให้ครบห้าหมู่
บุยบุย ที่สมาชิกใน Line นะคะ พอได้สมาชิกแล้ว ก็จะไปที่ใต้ชื่อนะคะ คูปองของฉัน หนึ่งคนนะคะ ก็จะได้สองสิทธิ์ เซตห้าเก้าเก้านะคะ เราใช้ไปแล้วหนึ่ง นี่นะคะ แล้วก็เหลืออีกหนึ่ง ลองดูนะคะ ลดได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ